มา รอบนี้ รีไมเดน Yak เก้าสิบมิล ไปดิ รออะไรล่ะ ไปเลย ลากยาว ไปดิครับ take off รออะไรวัยรุ่น อ่า จังหวะนี้ต้องร้อยมาแล้ว
ร้อยอีกแล้วเหรอ
ร้อยดิครับ รออะไรล่ะครับ
สเกลสวยจัด แล้วเกียร์ดอแม่งอังคารด้วยลำเนี้ย
ธรรมดาเพียบอะโคตรเยอะอะ บินมิกไหมตอนเย็นอะ
ก็มันไม่ก็คนเกตมันไม่อยู่อะ
อ๋อเกตเองดิ โอ้ จังหวะนี้ต้องเปิดแฟบ low pass แล้วจ้า ไหนลองเปิดแฟบนี้จะเป็นยังไง
ไม่เอาไม่เอา
ขอท้องถูพื้นนะปะ
ไม่ได้
ท้องเราเนี่ย
อืมก็ดีนะ
โอ้วันนี้บรรยากาศดีครับเข้าบิน <laughs> งานการไม่ต้องทำ มาแล้วอุ้ยนี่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  เฮ้ยมันก็เลี้ยวดีนี่หว่า ไม่ได้อะ เก้าสิบมิลนะครับตัวนี้ จะทัดโกครับเดี๋ยวขอดูทัดเอ็นโกครับ
บ้าบอ
<laughs> ตอนนี้เช็คล้อจ้า ลมนิ่งจัดเลย